สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เสราะกราว channel โมตีเทยเนาะ นี่ โมตีเทยเนาะ นี่ วันนี้นะคะ ขอใช้ภาษาอีสานเนาะ เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าฟังภาษาเขมรบุรีรัมย์บ่ออกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ เสราะกราว channel นะคะ มื้อนี้ได้กุ้งนะคะ กุ้งสดๆ เลยค่ะ ไปตลาดเห็นแล้วก็คิดอยาก มานี่นะคะ กุ้งนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาร้า พี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่เลยจ้ะ มา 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 พี่น้อง มานี่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีคือเก่านะคะ ฝนคือสิตกอีกละนะคะ ก็สิมีนะคะ วุ้นเส้น มื้อนี้เปลี่ยนจากเส้นข้าวปุ้นมาเป็นวุ้นเส้น ก็เส้นคือเก่าล่ะเนาะ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ก็สิได้แซมผักก็คือเก่าค่ะ ผักสด มากินผักสดคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศดีหลายหลาย มาละ มาละ มาซิมนำกันเด้อจ้ะ เป็นคนมักกินเนาะ กินกุ้งนี่ สิเป็นคนที่แบบว่า ต้องกินหัวเด้อค่ะ มักหลาย จักบ่ฮู้ว่าผู้อื่นสิมักคือข้อยบ่ ข้อยมักกินหัวเด้อค่ะ หัวกุ้งเด้อค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้ม แหม นี่เลยจ้า เปรี้ยว เผ็ด แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวเป็นกระเทียม กระเทียมทอดด้วยจ้ะ กระเทียมทอด กระเทียมสด ได้หมดพี่น้อง มากินกุ้งเด้อ ไปตลาดแล้วคิดอยากพี่น้อง ซื้อมานึ่ง นึ่งเอาเด้อจ้ะ บ่ได้ย่างเด้อ นึ่งเอา เพราะว่ามันช้า <laughs> หิวหลายบ่ไหวแล้ว นึ่งดีกว่าเฒ่า ว่าซั่นว่า บอกผัว นึ่งเลยเฮา เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ใส่ผักสดแซมจักหน่อย โอ้ ผักอันนี้ก็ เดี๋ยว ขอขยับ ขออนุญาตขยับจักหน่อยเด้อ ย้านมันล้ม ย้านมันหก หกนี่อดกินเลยเด้ คันหกนี่ คันเหี่ยนะ คันเหี่ย คันเหี่ยนะ มันก็สิอดเลยแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มาเด้อจ้ะ ต้วย ต้วยหนักๆ เลย เห็นบ่ แซ่บ แซ่บ ภาษาเขมร จะไงนะ ถ้าภาษาอีสาน ภาษาไทยอะ แซ่บ สาน <laughs> มากินผู้เดียวคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้ คันอยากสิมากินเป็นหมู่ก็มาเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่วุ้นเส้นนะ ใส่วุ้นเส้นหน่อยนะจ๊ะ ใส่วุ้นเส้นเถอะนะ แล้วก็ตกเขมรอีกแล้ว ขออนุญาตใส่วุ้นเส้นหน่อยนะคะ ซ่าน อ่ะ สูตรนี่แหละ จิ้มหลายๆ เด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ ครับ ให้กินโตก่อนเนาะ หัวไว้ทีหลัง เขากินซุมื้อก็มีแขกรับเชิญซุมื้อพี่น้องเอ้ย แมงวัน แขกรับเชิญข้อยคือแมงวัน กินนี่ต้องระวังเด้อพี่น้อง คันบ่ระวังนี่เอ้ย บินเข้าปากเจ้าเลยละ นะคะ ใส่เส้นนะคะ ใส่วุ้นเส้นเข้าไปเด้อจ้ะ ใส่วุ้นเส้นเข้าไปก็ตักขึ้นมา ว้าย ใส่เข้าไปพี่น้อง เทียมเด้อค่ะ กระเทียม โอ้ นั่นนะ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง มื้อนี้เมนูมื้อนี้แซ่บ มาเด้อกินกุ้งน้อง <laughs> แซ่บ เผ็ดมาก น้ำจิ้ม ซื้อมา 20 บาท ตำเบิดเลย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วยนะคะ น้ำจิ้ม ใส่กุ้งเข้าไปแล้ว โคเล โคเล กระเทียม กระเทียมทอดนะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็กระเทียมสดพร้อม โอ้ มันเข้ากันเนาะ สูตรนี้ โอ้ มันกุ้ง <laughs> น้องสาว มาเบิ่ง เฮ็ดหยังเนาะ มาเอื้อยเฮ็ดหยัง เออ มันกุ้ง เนาะ บ่ถนัดเลย ถนัดกินแต่มือ กินกุ้งน่ะ บอกเลยนะ ห้ามกินเด็ดขาดคือหัว หม่องแซ่บมันอยู่หัวนี่แหละพี่น้อง อีหลีเด้อจ้ะ แซ่บนะ กระเทียม ผักสด เนื้อกุ้งแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง มื้อนี้ กินหัวก่อน แซ่บหม่องหัวนี่แหละ หัวมันล่ะสิแซ่บ น้ำจิ้มสูตรเสราะกราวเด้อ ตำพริกสด เทียม น้ำปลา น้ำตาล มะนาว น้ำปลาร้า แซ่บแล้ว น้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย แกะสดๆ ไปเลยพี่น้อง เด้อ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย มันน่ะ แซ่บ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง แล้วเลยจ้ะ ข้าวแลงบ่ต้อง <laughs> ไม่ได้ มันต้องแบบน้ำพระบิดาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ได้น้ำพระบิดาจักหน่อยเนี่ยคือสิแซ่บพี่น้อง โอ้ย ได้น้ำพระบิดาเข้าไปเนี่ย ว้าย กระเทียมเด้อจ้ะ น้ำพระบิดาเข้าไป ว้าย นี่จ้ะ เทียมนะ ขออภัยในความไม่สุภาพนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บ เอาสิเอิ้นเพิ่นกิน เพิ่นย่างเบิ่งแต่โทรศัพท์ บ่กล้าเอิ้น สิคุยโทรศัพท์กับเมียเพิ่นหรือเปล่า พุ้นน่ะ ความอยากรู้เรื่องชาวบ้านอีก <laughs> พี่น้อง มา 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 มากินนำกัน แซ่บนำกันนี่เฮา เบิ่งพี่น้อง กุ้งอะ สดบ่สด เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เนี่ย ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โคเล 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 เดี๋ยว เอากระเทียมจักหน่อยเด้อจ้ะ กระเทียมทอด ใส่กระเทียมทอดเข้าไปนำ กระเทียมทอดแล้วก็ เดี๋ยว หักกระเทียมดิบจักหน่อย ขออนุญาตกัดนะคะ พี่น้อง เบิ่ง อื้อหือ นั่นล่ะ ครับ วุ้นเส้นนะคะ นวล โอ้ บ่อยู่เด้อเนี่ย มันมื่นอะ ว้า สดแฮงกุ้ง หวาน สดหวานได้ใจอีหลี เนื้อนุ่มแน่น ว้าย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดหิวข้าวก็ไปตักข้าวมากินนำกันไป มากินนำข่อยเด้อดิ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตตักกระเทียมเลยนะคะ ว้าย กุ้ง นะ ว้า เผ็ด หางเหิงก็บ่ต้องเอาออกแล้ว แซ่บพี่น้อง <laughs> กินบ่คือบ้านคือเมืองเขา เอาไป น้ำจิ้มสิเบิดเหรอ มื้อนี้ก็ได้กุ้งเด้อจ้า ได้ผักสดคือเก่า น้ำจิ้มเด้อจ้า น้ำจิ้มแจ่วเด้อค่ะ กระเทียม แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อจ้า คันท่านผู้ชมถูกใจนะจ๊ะ ถูกใจคลิปนี้ แบบนี้ มักกะกดถูกใจ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้กับเสราะกราว channel แหน่เด้อจ้า ฝากขอบคุณแหน่เด้อจ้า ฝากขอบคุณหลายๆ มา ณ ที่นี้นำ แล้วก็ฝากติดตามนำนะจ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า